สวัสดีจ้า พบกับช่องพี่อั๊วะพาแซ่บเด้อวันนี้พี่อั๊วะมีอะไรแซ่บๆอีกแล้วจ้า นี่จ้า เมนูนึ่งปลาเด้อจ้ะเด้อ นึ่งปลาใหญ่เด้อจ้ะปลานึ่งสมุนไพร ไม่ได้ทำวิธีให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูด้วยจ้ะเด้อ กับน้ำพริกแจ่ว แจ่วปลาร้าแจ่วปลาร้าแต่ไม่ได้ใส่ตัวปลาร้าเด้อจ้ะเด้อผักแก้มก็จะมีหลายอย่างเลยจ้ะมีผักปังผักบุ้งมีมะเขือ มะเขือหลายมะเขือเลยมะเขือ สีม่วงๆอะเนาะ แล้วก็มีเห็ดอยู่สองสามดอกจ้ะ มีผักปังผักบุ้งแล้วก็มียอดแคด้วยโอ้ยอดแคก็อยู่นี่ ยอดแคก็อยู่ลึกอยู่นี่ อ่ะมากินพ่อแม่พี่น้อง ฝนก็ตกแล้วจ้ะเนาะฝนก็ลงเม็ดนี่กินกับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็จะมี อันนี้นะจ้ะเด้อผัดหน่อไม้ไม่ได้ขึ้นไหนพ่อแม่พี่น้องได้ดูเด้ออยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นแต่ปลาเด้อดูไข่เนี่ยหนึ่งไข่ปลาแล้วก็เนื้อปลาตัวปลาดูดู ปลาเขาเรียกปลาไหนปลาอะไรตัวยังใหญ่ หนึ่งแล้วก็เราทำสมุนไพรใส่ด้วยจ้ะเด้อ มักสมุนไพร เฮ้ยกลาง นี่แหละกินปลามันก็อย่างเงี้ยนะพ่อแม่พี่น้อง อืม รสชาติแซ่บ มะเขือ อือหือ แจ่ว แล้วก็เนื้อปลาปุ๊ก ปกติปลาก็เราก็ใส่พริกอยู่แล้วเนาะแต่ว่าแบบ เราต้องใส่ให้ได้รสชาติเฉยๆนะจ๊ะเนาะดูดู อืม อืม เราไข่ปลา ไข่ใหญ่ๆ ปลาก็ไม่ได้ตัวใหญ่นะแต่ตัวประมาณสักสองโลเนี่ย อือหือ อืม ผักกันหนึ่งเปื่อยโพดเนาะ อืม ปลามันสุกยากไข่ก็สุกยาก ไข่มันร้อนใหญ่ อือหือ หน่อไม้ เริ่มแจ้งอะแต่ว่าฝนมันโปรยๆเนาะ มีตะไคร่ ไม่เห็น <laughs> จานก็ลึกเนาะ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวค่อยกิน อืม อืม ไปลุยๆเห็ดก็ที่มีสองสามดอกนี่ก็คือว่า เพาะเองด้วยจ้ะ เห็ดกระด้าง อืมเปื่อย เปื่อยพูด เห็ดกระด้างมันเหนียว <laughs> อร่อยเรียนนิ้วจ้ะ แจ่วก็อร่อย ไข่ปลาด้วย